สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry นะครับ คันใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม ครับ คันนี้นะครับผมเป็นรถฟู้ดทรัคนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไมล์ หมื่นหนึ่งเองนะครับผม ครับ รถใหม่มากเลยนะครับผม เครื่องเดินเรียบนิ่งมากเลยครับผม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไมล์ หมื่นหนึ่งพัน โลนะครับผม คันนี้เป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับผม แรปสติกเกอร์นะครับ เป็นสีดำนะครับ ทั้งคันนะครับผม จะมีเคาน์เตอร์นะครับ สไลด์ออกสองข้างนะครับผม แล้วก็มีประตู ขึ้นทางด้านนี้ได้นะครับผม ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์หมื่น หมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับผม รถสวยนะครับ พร้อมออกค้าขายได้เลยนะครับผม มีระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ครับ ครับ อันนี้จะเป็นไฟรถยนต์นะครับผม ครับ แล้วก็มีระบบไฟบ้านนะครับ มีตัวแปลงอินเวอร์เตอร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เคาน์เตอร์สามตัวนะครับผม ขายปิ้งย่างนะครับผมได้เลยนะครับผม รถยังวิ่งน้อยอยู่นะครับ ใหม่มากเลยครับผม หมื่นโลเท่านั้นเองนะครับ ภายในสะอาดนะครับผม กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับผม น็อตไม่ขยับนะครับผม เครื่องเดินเรียบนิ่งมากนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หมื่นหนึ่งพัน โลนะครับผม รถทะเบียนกรุงเทพนะครับผม ใต้ท้องสะอาดมากครับผม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม พร้อมออกค้าขายได้เลยนะครับผม รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หมื่นหนึ่งพัน กว่าโลนะครับผม ราคานะครับผมจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ